คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับ Honda CR-V e:HEV RS ใหม่ คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อปสุด ล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ขนาดใหญ่มาก สีใหม่ที่มีในรุ่นนี้นะครับ สีเทาเฮอร์เบิลนะครับ แต่ว่าตัวจริงสวยมากนะ คันนี้ตัว Minorchange ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ราคา สวัสดีครับ ผมยศวรรณสิริภวัฒน์ครับผม คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับ Honda CR-V e:HEV RS ใหม่ คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อปสุดนะครับผม นี่คันนี้ตัว Minorchange ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ราคานี่ตามนี้เลยครับผม สำหรับ Honda CR-V e:HEV RS ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้นะครับเป็น Minorchange มาก็มีการปรับปรุงนะครับเรื่องของดีไซน์ภายนอกเรื่องของการตกแต่งต่างๆ ก็เพิ่มออปชันเข้ามาเยอะมากนะครับผมตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับต้องบอกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ Double Camshaft สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้สมรรถนะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ สอง ตัวครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นรถยนต์ e:HEV ของ Honda ครับ เป็นระบบไฮบริดเนี่ย แรงบิดเนี่ย สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร มาตั้งแต่รอบ ศูนย์ ถึง สองพัน รอบเลยแต่ว่าแรงบิดมาไวตอบสนองไวมากๆนะครับ ฉะนั้นขับได้มั่นใจแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับผม คันนี้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจาก Eco Sticker อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ ต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับผม แล้วก็สมรรถนะรวมนะครับแรงม้าของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้านะครับผมก็โอ้โหกำลังเหลือเฟือใช้งานได้สบายๆครับผม ดูดีไซน์ภายนอกบ้างครับ นี่กระจังหน้านะครับเป็นสีดำ gloss black พร้อมกับโลโก้ อาร์ เอช เด่นชัดเจนมากดูเท่นะครับผม ไฟหน้าไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว ไฟ Daylight และไฟตัดหมอกครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเป็นแสงสีขาวนะครับผม นอกจากนี้ตัวไฟเนี่ยยังมีฟังก์ชันเรื่องของ Adaptive Driving Beam นะครับผม อ่าก็เป็นไฟหน้าที่สามารถหลบรถคันหน้าได้นะครับ เปิดไฟสูงโดยที่ไฟไม่ไปแยงตารถคันข้างหน้าหรือรถที่วิ่งสวนมานะครับ หรือว่าคนเดินถนนเนี่ย Adaptive Driving Beam มีมาให้เลยในรุ่น อาร์ เอส คันนี้ นอกจากนี้มี Active Cornering Light นะครับผมก็คือเราขับรถไปครับปกติถ้าเราขับตอนกลางคืนเนี่ยเราหมุนพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟก็จะพุ่งตรงไปข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้ามีระบบ Adaptive Driving Beam นะครับผมไฟจะส่องฝั่งที่เราเลี้ยวให้ทำให้มองเห็นผู้โดยสารในฝั่งนั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมปลอดภัยทุกการขับขี่ยามค่ำคืนครับผมนี่ Honda Sensing นะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ Honda Sensing ของ CR-V e:HEV คันนี้นะครับมีทั้งหมด เจ็ด ระบบนะครับผมก็มีมาให้ครบครันทั้งเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายในการขับขี่มีมาให้ครบหมดเลย ล้ออัลลอยครับ ล้ออลลอยจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ขนาดใหญ่มากนะครับผมนี่สีดำนะครับ ตัดกับสีตัวสีเมทัลลิกสีเงินนะครับผมเป็นรมดำด้วยเหมือนกัน ก็ดูสวยงามดูสปอร์ตนะครับสำหรับรุ่น RS ชายล่างตกแต่งเป็นสีดำเนี่ยพอมาคู่กับสีขาวเนี่ยเข้ากันมากๆนะครับ สีขาวตัดดำหรือว่า สีใหม่ที่มีในรุ่นนี้นะครับ ก็มีสีเทาเฮอร์เบิลนะครับ แต่ว่าตัวจริงสวยมากนะนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้สีอื่นๆก็ยังมีสีดำนะครับ สีเงินก็สวยงามรวมถึงสีเทาเมทัลลอยก็ยังสวยงามอยู่เช่นกันนะครับ เซ็นเซอร์กระยะด้านหน้ามี สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดครับผมนี่ไล่มาด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำมือเปิดประตูเป็นสีดำมีความเป็นสปอร์ตมากๆ นอกจากนี้เสาอากาศครีบฉลามและก็สปอยเลอร์หลังนะครับ ก็เป็นสีดำเงาเนี่ยก็จะตัดรับกับชายล่างเป็นอย่างดีนะครับ ดูความเป็นสปอร์ตแล้วก็ดูมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่ที่กระจกมองข้าง ไม่มีตัวกล้อง Honda Lane Watch แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น บี เอส ไอ นะครับ Blind Spot Information นะครับผมก็จะเป็นระบบเตือนนะครับรถในมุมอับสายตานะครับผมอ่าก็อันนี้หลายๆคนเรียกร้องได้มาแล้วใน CR-V รุ่นนี้นะครับผมนอกจากมี บี เอส ไอ แล้วนะครับ แน่นอนที่มาพร้อมๆกันก็คือ ซี ที เอ็ม ครับผม Cross Traffic Monitor นะครับผมใน CR-V รุ่นนี้ก็ได้มาเช่นกันครับผม ด้านหลังครับ ด้านหลังก็มีความสวยงามเนี่ยตัดสีดำเงาอยู่ว่ารุ่น RS สวยมากๆ แล้วก็สิ่งที่เราจะสังเกตได้นะครับ ระหว่างรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อกับขับเคลื่อนสองล้อคือแบตตรงนี้นะครับภายนอกมีมีต่างกันแค่นี้เอง ถ้าใครสนใจแบบเฮ้ยไม่ได้อยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็แค่ไม่มีตรงนี้ ไม่มีแบต all wheel drive แค่นั้นเองนะครับผมภายนอกต่างกันนิดเดียวนะครับผม เรื่องของฝาห้องสัมภาระท้ายนะครับ ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ สามารถตั้งระดับความสูงได้ มีระบบ walk away close นะครับผมถ้าเรามีของมีสัมภาระนะครับ สามารถกด walk away close แล้วก็ถือของเดินออกไปได้เลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายจะปิดให้ อันนี้สัมพันธ์กับตัว กุญแจนะครับ ถ้ากุญแจออกห่างจากตัวรถเกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ฝากระโปรงท้ายก็ปิดให้เลย นี่ ด้านในนะครับ นี่ก็จะมีตัวช่อง อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดซ่อมยางชั่วคราวนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระเพิ่มเติม ตรงนี้ถ้าเรามีอุปกรณ์มีอะไรอะไรนะครับ ไว้ในช่องนี้ได้นะครับ ห้องสัมภาระท้ายก็กว้างกว้างมาก นอกจากนี้นี่ยังมีตัวช่องนี้ ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผมก็สามารถเสียบ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์จากตัวรถได้เลยนะครับ ด้านในก็มีตัวไฟส่องสว่างห้องสัมภาระท้ายนะครับ ทั้งสองฝั่ง ตัวเบาะนะครับ ก็สามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้ สามารถปรับพับเบาะได้นะครับ พับปรับปรับพับเบาะราบเป็น utility mode ได้ หรือว่าปรับไว้ของนะครับ เป็นแนวยาวได้ครับผม นี่ Honda CR-V อเนกประสงค์มากๆ มาดูภายในห้องโดยสารด้านหลังครับ ห้องโดยสารด้านหลังจะบอกว่า จุดเด่นเลยนะของ CR-V ตั้งแต่ตัวก่อนไม่ใช่ละเนี่ยครับสังเกตดูมุมเปิดประตู เปิดประตูกว้างมาก เปิดได้เกือบ เก้าสิบ องศาเนี่ยขึ้นลงรถง่ายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับ ผู้ใหญ่คนแก่ผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยขึ้นลงรถได้ง่าย ๆเลยนะครับ นอกจากนี้ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเอนได้ด้วย นี่ นั่งหลังตรงนี้นะก็สามารถปรับระดับได้ นะครับปึ๊บอยากจะเอนเยอะๆก็ปรับได้ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้นั่งสบายๆพื้นที่เหลือเฟือมากๆเนี่ยตัวเบาะนั่งสบายครับ อ่ะแล้วก็นอกจากนี้เบาะโต๊ะด้านหลังนะครับ ยังสามารถปรับเลื่อนขึ้นหน้าหลังได้นะครับ เกิดเฮ้ยเรามีสัมภาระด้านหลังชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราสามารถเลื่อนเบาะขึ้นมาได้นี่ ขึ้นมาได้ระดับนี้เลยเลื่อนเลื่อนมาได้ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับแสดงว่าเราจะมีพื้นที่สัมภาระท้ายเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบ เซน นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับ นี่แต่ว่าถ้าไม่มีสัมภาระชิ้นใหญ่ก็เนี่ยนั่งสบายๆพื้นที่เหลือเฟือนะครับ อันนี้เบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยมันถอยลงมานะเพราะว่ามันมีระบบ Easy Entry Exit นะครับ จริงๆตำแหน่งที่นั่งขับผมอ่ะยังขยับขึ้นไปได้อีกพื้นที่มีเหลือเยอะมากนะครับ นอกจากนี้นะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีตัวไฟนะครับ ส่องสว่างห้องสว่างท้ายเป็นห้องโดยสารนะครับ ก็เป็นแบบทัชนะครับ แตะเปิดแตะปิดได้เลยนะครับ รวมถึงตัวหลังคาเป็นซันรูฟนะครับ เป็น panoramic sunroof นะครับ เป็นบานใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถเปิดรับลมรับอากาศได้สบายๆเลย ยิ่งอากาศดีๆแบบวันนี้โหเปิดรับสบายมากนะครับ แต่ว่าถ้าวันไหนอากาศร้อนๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่มีแอร์ตรงกลางนะครับ ก็ช่องแอร์นะครับ ตรงกลางสามารถปรับ ความเย็นได้นะครับ ปรับอากาศได้เย็นสบายทั่วทั้งคัน แล้วก็เราขับรถไปไหนมาไหนนะครับ ใช้งานโทรศัพท์มือถือใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่มีตัวช่อง ยู เอส บี Type C ให้นะครับ สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ก็ชาร์จได้ทั้งคันนะครับ ตำแหน่งด้านหน้ามี สองตำแหน่ง ด้านหลัง สองตำแหน่งนะครับ ชาร์จได้ทั่วทั้งคันนะครับผม โอเค แล้วก็นี่ สุดท้ายด้านหลังก็มีนี่ครับที่เท้าแขน พร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับออยู่ตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็จะมีที่ประตูอีกเป็นขวดน้ำนะครับ เดินทางไปไหนก็สบายๆนะครับ แล้วก็รถคันนี้ยังมากับเข็มขัดนิรภัยนะครับ สามจุดสาม ตำแหน่ง แล้วก็มีตัวจุดล็อกเบาะเด็กนะครับ เป็นมาตรฐานทั้ง ISOFIX และก็ Child Anchor อยู่ที่เบาะหลังเลย ไว้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ ภายในห้องโดยสารนะครับผมตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็นหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดง รวมถึงการตกแต่งภายในด้วย เป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยด้ายสีแดงครับ เพื่อดูให้ความเป็นสปอร์ตนะครับผมนอกจากนี้นะครับตัวเบาะของรุ่น RS เนี่ยก็จะเป็นปั๊มโลโก้ RS ด้วยนะครับ มีความเป็นสปอร์ตมากๆ ดูเท่มากๆนะครับ แล้วก็เบาะนั่งคู่หน้านี่ ได้ตัวเบาะเป่าลมระบายอากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับขับเดินทางขับไปไหนเนี่ยเย็นสบายแน่นอนนะครับได้ตัวระบบเบาะระบายอากาศนะครับผมนี่ก็สามารถปรับได้สามระดับแยกซ้ายขวานะ นะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับหน้าปัดของคนขับนะครับผมนี้ก็เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับก็แสดงผลได้ชัดเจนนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับพวกนี้ก็เลือกข้อมูลที่จะโชว์ได้นะครับอยากจะโชว์ข้อมูลอะไรเลือกได้นะครับผมรวมถึงมี Head Up Display ด้วยนะครับก็แสดงข้อมูลการขับขี่ขึ้นมาบนกระจกบังลมหน้าเลยนะครับเราสามารถเลือกข้อมูลจะแสดงได้ด้วยเหมือนกันนะครับทำให้เราขับรถไปเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม รวมถึงตัวเบาะคนขับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเบาะ Memory Seat สองตำแหน่งนะครับอันนี้มีมาให้ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วแล้วก็เรื่องของการปรับดันหลังนะครับแปดทิศทางนะครับผมขับไปเดินทางไกลเนี่ยเมื่อยล้าก็สามารถปรับระบบปรับดันหลังได้นะครับพวงมาลัยก็ ดีเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับใน Honda e:HEV ทุกรุ่นนะครับมีเรื่องของระบบ Deceleration Paddle Selector ครับระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับใน Honda CR-V เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับ อ่าก็ทำให้เราขับรถลงทางลาดชันขับลงเขาได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าปลอดภัยเลยนะครับสามารถปรับระดับช่วยชะลอความเร็วได้นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับก็ นี่เป็น Advanced Touch นะครับก็ให้เครื่องเสียงมาหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เครื่องเสียงได้เป็นลำโพงเครื่องเสียง Bose นะครับผมแต่ว่าได้ Bose มาทุกรุ่นเลยนะครับเสียงเพราะมากนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องของ Honda Connect ครับผม Honda Connect ของ Honda CR-V เนี่ยได้เป็น Honda Connect Generation ที่สี่นะครับก็รองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับและเราสามารถใช้งานระบบ Digital Key ได้นะครับแม้ว่าเราจะไม่มีกุญแจติดตัวมานะครับแต่ว่าเรามี Honda Connect ที่เชื่อมต่อกับตัวรถ สามารถใช้เสมือนกุญแจได้นะครับก็เชื่อมต่อกับตัวรถและก็สามารถสตาร์ทรถไปไหนก็ได้นะครับผม Honda Connect Gen สี่ มีมาให้ใน Honda CR-V Minorchange ทุกเกรดเลย ตัว แอร์นะครับก็ยังได้เป็น แอร์แยกโซนครับซ้ายขวาแล้วก็มีระบบ Max Cool มาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะมีตัวช่องจ่ายไฟสำรอง สิบสอง โวลต์นะครับผมแล้วก็ ยู เอส บี อีกสองตำแหน่ง มีที่ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับแบบไร้สายนะครับ Wireless Charger นะครับปรับโหมดนะครับโหมดการขับขี่ก็บอกว่ามีปรับมาให้เพิ่มเหมือนกันนะครับคันนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับผมก็จะมี Econ Mode นะครับ Normal Mode Sport Mode แล้วก็ Individual Mode นะครับก็สามารถปรับได้ นี่ ปึ๊บนะครับ ก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นี่ Sport Individual นะครับ ก็สามารถเลือกได้กำหนดค่าได้ว่าเฮ้ยระบบส่งกำลังเราจะเป็นแบบไหนพวงมาลัยแบบไหนนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์เกจจะเป็นแบบไหน พวกนี้เราเลือกเองได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยหรือว่าถ้าจะใช้โหมดปกติก็ normal econ sport นะครับ เลือกได้นะครับ ตามต้องการเลย มีระบบ Hill Descent Control ครับ ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ อันนี้ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเลย สามารถควบคุมได้ที่ สามถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไปเจอทางชันมากๆนะครับ สามารถใช้ระบบนี้นะครับ ก็รถที่มีระบบนี้เนี่ยก็มีใน Honda เอช อาร์ วี แล้วก็มี CR-V ครับผมทำให้เราขับไปเที่ยวขึ้นเขาลงเขาลงดอยอะไรเงี้ย มั่นใจมากๆนะครับ ถ้ามีระบบ Hill Descent Control ตรงนี้ นอกจากนี้ Electric Parking Brake นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ครบเหมือนกันหมดเลยครับผมคันนี้ Honda CR-V e:HEV RS รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาตรงนี้ได้เลย at sign ครับ V Group Honda Sale yt นะครับผมอันนี้เป็น Line นะครับผม at sign มาเลย at sign V Group Honda Sale yt คุยกันได้ ถ้าสนใจรถ Honda คันนี้หรือว่า Honda รุ่นใดก็แล้วแต่ทักมาคุยกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ